สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ Khawnorkna ชวนมาดูป่าใกล้ๆบ้านค่ะ ฤดูใบไม้ร่วง ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำสดชื่นค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกหน่อยนึง อากาศดีมากค่ะ ชุ่มฉ่ำอากาศเย็นก่อนฤดูหนาวนะคะเนี่ย ใบไม้ร่วงค่ะ อ๋อค่ะพี่น้อง ลืมบอกพี่ๆน้องๆว่า เอ่อ กล้องที่ Khawnorkna ถ่าย iPhone Pro สิบสอง อะไรนี้นะคะ หมุนหน้าหมุนหลังไม่ได้ <laughs> ถ่ายแต่ข้างหน้าได้อย่างเดียวค่ะพี่น้องขาก็เลยไม่ได้ให้พี่น้องเห็น Khawnorkna เลยนะคะ เพราะว่ากล้องนี้มัน มันหมุนไม่ได้อย่างที่บอกค่ะ ต้องขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้นะคะ ให้ดูแต่ใบไม้ ต้นไม้วิวต่างๆ แต่มองไม่เห็นหน้า Khawnorkna ค่ะ <laughs> เดินต่อค่ะพี่น้องค่ะ สวย อากาศเย็นค่ะฝนตก อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ แต่อากาศดีมากค่ะพี่น้อง เดินเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้อง ดูต้นไม้ใบไม้ ใบไม้สีสวยๆ เดินไปเรื่อยๆ อากาศดีค่ะ เย็นแต่ก็อากาศดีอยู่นะคะ มาเดินกันค่ะ สวยค่ะพี่น้องค่ะ สวยไหมคะพี่น้อง ป่าใกล้ๆบ้าน ป่าใกล้ๆบ้านของ Khawnorkna เองค่ะ อันนี้จะฤดูใบไม้ร่วงก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้ค่ะในป่าของเนเธอร์แลนด์นะคะ อากาศดีค่ะพี่น้อง อากาศดีมากเลยค่ะ มาเดินเล่น มีคนมาวิ่งมาเดินเล่นอากาศดีค่ะ แต่ก็เย็นอยู่นะคะ แต่เวลาเรามาเดินแล้ว มันจะไม่เย็นนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าเราต้อง เราต้องเดินไปเรื่อยๆไงคะ นี่คนก็มาเดิน นี่ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณทางเดินในป่านะคะ พี่น้อง มีทางเดินในในป่าของเนเธอร์แลนด์นะ นี่เป็นทางอย่างนี้นะคะ ทางเดินในป่าค่ะ ก่อนหน้าหนาว ใบไม้มันจะเปลี่ยนสีประมาณนี้ค่ะ สวยงามนะคะ นี่ต้นไม้ เดี๋ยวพอฤดูหนาวมันใบมันก็ร่วงหมดค่ะพี่น้องค่ะ ใบมันร่วงมันมีแต่ก้านแล้วต้นมันต้องคอยเดือนมีนา ใบถึงจะกลับมานะคะ เหลืองนะคะพี่น้องสวยงามอารามตาไปหมดนะคะ สีสวย ประมาณนี้ค่ะ ป่าใกล้ๆบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ป่าใกล้ๆบ้านนะคะ ในป่านะคะพี่น้องมีคาเฟ่ มานั่งดื่มกาแฟได้นะคะ มีคาเฟ่เล็กๆ แล้วก็ มี พวกขนมทานเล่นค่ะ พวกเอ่ออะไรนะแพนเค้กอะไรอย่างนี้ค่ะมา มานั่งทานอากาศดีนะคะ ถ้าอากาศ ร้อนๆหรือว่าอากาศดี ตอนช่วงฤดูใบไม้ผลิ คนจะแน่นมากค่ะแถวนี้นะคะ สวยนะคะพี่น้องนี่ในป่าประมาณนี้ บางที่บางช่วงมันก็มีที่จอดรถนะคะพี่น้องค่ะ บางที่บางช่วงนะคะ นี้เป็นทางรถเข้ามาได้นะ ในป่าเนี่ย เป็นรถเข้ามาด้วยได้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ประมาณนี้ในป่า สีมันสวยสวยนะชอบอ่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องชอบป่าเนเธอร์แลนด์กันไหมคะ พอเห็นพอเห็นวิดีโอที่ Khawnorknaถ่ายให้ดูชอบไหมคะ ที่ป่าเนเธอร์แลนด์นี้จะมีเป็นทาง อันนี้ทางสีส้มนี้เป็นทางจักรยานนะคะ สำหรับทางสีดำนี้เป็นทางคนเดิน
Goedemiddag.
คุยมิดา แต่มันเขามีทางอ่ะ มีทางม้าด้วยนะคะ พี่น้องมีทางสำหรับม้าด้วยนะคะ สำหรับม้าแล้วก็มีทาง มีทางสำหรับรถยนต์ด้วย ในในป่านะจ๊ะ ในป่ามันเป็นมันเป็นข้างๆป่า นี่ทางสำหรับรถยนต์ ที่นี่เขาจัดสรร อะไรเอาไว้อย่างดีนะคะ เพื่อให้ประชาชนสะดวกสะดวกสบายนะคะ พี่น้อง Khawnorknaชอบในส่วนนี้ของประเทศเนเธอร์แลนด์ที่ ดูแล อย่างดี เวลาเดินเวลามาอะไรก็สวยงามนะคะ นี่ เดินไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง แต่ทางนี้ตามจริงแล้วคนนะห้ามมาเดินนะคะ จักรยานทางจักรยานค่ะ แต่ไม่เป็นไร ไม่ใช่เดินบ่อยๆนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะป่า วันนี้จุ่มจำจุ่มจำเลย นี่คนมาเดินพักผ่อนกันค่ะพี่น้อง เดินไปเรื่อยๆ Khawnorknaก็ถ่าย ถ่ายสวยๆไปเรื่อยๆนะคะ ให้พี่ๆน้องๆดูกันนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ ชอบไหมคะ อากาศดีนะคะพี่น้อง นี่ประมาณนี้ค่ะ ใบไม้สีเหลืองสวยงามค่ะ ที่เห็นไปไกลๆโน้นพี่น้อง ไอ้โน้นเป็นทะเลสาบนะคะ มีน้ำอยู่นะคะ พี่น้องค่ะ ทะเลสาบค่ะ ที่เห็นไกลๆโน้นน่ะ โน้นไกลๆโน้น <laughs> ชี้ยังไงล่ะ ความสวยงามของป่าของใบไม้ค่ะพี่น้องค่ะ เดินแล้วมีความสุขค่ะ ป่าเนเธอร์แลนด์กับพี่น้อง ค่ะพี่น้อง สวยๆค่ะ ใบไม้สวยๆนะคะ นี่ สีสวย มันยังร่วงไม่หมดค่ะพี่น้องค่ะ เดินกัน <laughs> เดินเดิน เดินตั้งนานวันนี้ อากาศดีค่ะพี่น้อง ใบไม้ สีสวย เดี๋ยววันนี้ Khawnorkna พาพี่ๆน้องๆมาดูบรรยากาศในป่านะคะ เมื่อดูบรรยากาศในป่าจบแล้วสำหรับคลิปนี้ Khawnorkna ก็จะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวไปขับรถกลับบ้าน เออ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆชอบยังไงก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปดูใน YouTube ของ Khawnorkna ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube Khawnorkna Netherlands กดติดตาม เอ่อ ให้กำลังใจนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไป ให้พี่น้องดูอีกค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ